ต่ายอรทัย เตรียมอยู่กระต๊อบปลายทุ่ง วางไมค์เตรียมอยู่กระต๊อบปลายทุ่ง ต่ายอรทัยไม่คิดว่าเป็นน้องร้องดังหลังกว้านเอาที่ดินในบ้านเกิด เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน ต่ายอรทัยดับคำเจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ซึ่งถือว่า เธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก แต่ถึงแม้เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วแต่เธอก็ยังคงความน่ารักไว้ไม่เปลี่ยนแปลงต้องบอกเลยว่า สาวต่าย มีวิธีการใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย และติดดินสุดๆ และถึงแม้สาวต่ายนั้นจะโด่งดังมาก ขนาดนั้นแต่วิธีการใช้ชีวิตของเธอนั้นยังแสนจะเรียบง่ายไม่หวือหวา และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ สาวต่ายนั้นได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆนั่น ก็คือการแต่งตัวเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เธอเริ่มเข้ามา ในวงการจนกระทั่งถึงปัจจุบันสาวต่ายเองก็ยังคงความเป็นตัวเองด้วยจุดนี้เองจึงทำให้ แฟนคลับหลงรักในความเป็นเธอและล่าสุดสาวต่ายนั้น ก็ได้โพสต์รูปภาพลงไอจี ขณะที่เธอนั้นได้กว้านเอาที่ดินจังหวัดนครนายกจากเงินที่เก็บหอมรอมริบหวังสร้างบ้านหลังเล็กๆ ใช้ชีวิตปลายทุ่งนาโดยสาวต่ายได้โพสต์ว่าไหนๆก็มาถ่ายละครและพักที่นครนายก มาสองวันแล้วเช้านี้ก่อนไปถ่ายละครที่รังสิตต่าย น้องชายและน้องสาว เลยตั้งใจแวะมาไหว้เจ้าที่ที่ต่ายเอาไว้ก่อนกลับค่ะวันนี้ฤกษ์ดีอากาศดีมากๆค่ะ อนาคต ตรงนี้จะเป็นอะไรเนาะบ้านหลังเล็กๆท้ายทุ่งหรือร้านกาแฟท้ายทุ่งหรือที่พักสวยๆกลางทุ่ง ชีวิตที่แสนจะติดดินกินง่ายอยู่ง่ายของนักร้องสาวลูกทุ่งคนดังคนนี้แค่มีข้าวกับส้มตำน้ำพริกผักสดอาหารบ้านๆก็พอแล้ว